กตีโค้งครับ ยกล้อหน่อยครับยกล้อหน่อยครับ อ๋ออ๋อ ยกล้ออีกทีครับ อ๋อ ยกล้ออีกทีครับ อ๋อ ยกล้ออีกทีครับ อ๋อ ไป ไป ยกล้อหน่อยครับ เอาเบิ้ลรถนะครับ โอ้โหการตีโค้งครับ อ๋อเอายกล้อหน่อยครับยกล้อหน่อย เออเอาตีโค้งหน่อยตีโค้ง โอ้โหการดิฟครับการดิฟ อ่า ดิฟนะครับดิฟหน่อย อ๋อ ไป เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน เอา bye bye ก่อน
ขอบคุณค่ะ
เอา bye bye ก่อน ส่งจูบก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ